สวัสดีครับ โอ้ งานงอกงอกเงยครับ พักเที่ยง เพิ่งติดเครื่องฮะ โอ้ น่าจะคนใหม่ ไม่รู้หรือว่ายังไงก็ไม่รู้นะครับเนี่ย ปกติเขาก็น่าจะรู้นะครับว่า เทแบบนี้ไม่ได้นะ ฮะ ใครอ่ะ เอ้า คันใหม่ ใช่ คันเก่าเขาไม่ทำแบบนี้หรอก เออ จบเนี่ย เออ งานงอกงอกเงยเลย อันนี้ไม่ เออ ไม่รู้เรื่องเลย เออ จะรอหน่อย รอนิดรอหน่อยไม่ได้เนาะ เออ จะด่วนไปไหนอะ ทำไมไม่มา <laughs> เมื่อวานเลยอะ
รอนิดรอหน่อยเวลาไม่ใช่ แม็คโครไม่มีเวลา มันไม่สมควรทำอย่างนั้นนะ
ใช่ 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 คนเรามันกัน <laughs> อะไรยังไงอะ น่าจะรู้เนาะ ว่าเทลงหลุมอะ เออ
ไม่ แม็คโครก็ไม่มีเวลาไง แล้วก็ด่าว่าเขาไม่ดี
เออ ว่าเขาไม่ดี ว่าเขาด่า
ด่าแต่ว่าเขาไม่ดีอีก
เออ
เออ รู้แล้วเหรอ เพิ่งมาวันแรกก็ให้อภัยไง
เออ
มาวันแรกยังไม่รู้ให้อภัย เจ้าก็มาแล้วนะ กำลังทำทางมาแล้วมั้ง
มาแล้ว มาแล้ว เดี๋ยวตอนเย็น ตอนเย็นหาสำลีอุดหู โอ้ นี่ล้างสองคนเลย
โอ้
โอ้โห
ใหญ่ใหญ่มาเลยค่ะ
นี่ ใครยกอ่ะทีเนี้ย ช่วยกันยกเปล่า ช่วยเหรอ
ดีว่าเอาทรายดิบไปแล้วก็เอาทรายละเอียดลงไปเลย
เนี่ย
ได้แล้วไปแล้วกลับแล้วตัวเล็กมาแล้วเห็นไหม
โห รุมกันสามคันเลยนะ
ก็ทำทางไปมันจะมาเกลี่ยนี่ให้เลย
ใช่ ใช่ น่าจะมาเคลียร์ให้นั่นแหละ
ไม่เคลียร์ให้พวกเธอก็ใช้สอบ เออ อยากทำไม่รู้เรื่อง
<laughs> ไม่เอาแล้วผม
ไม่คุยหรอก
เออ
คันรถก็คันรถตามไปได้
ผมถอยขึ้นมา ผมไม่เห็น อ้าว
ถอยลงอีก
เดินหน้าลงไป
ไม่ได้มองไง
ไม่ได้มอง คิดว่าเขาเทหมดไง เอ๊ะทำไมเขาไม่ถอยหลังดันมานะ ให้มันหมดเนาะ มันต้อง
รอก่อน
เออ มันต้องเจอ
นี่ไม่ใช่น้อยเห็นไหมเนี่ย
มันต้องเจออย่างผมอ่ะ ดันแม่แทบจะรถไหลมาทับคนฉีด
การไม่ให้หลุดลงมาตรงนี้เลย
<laughs> เออ
ไม่มันไม่สมควรดามเขาหยุดนะรอ
เออรอได้ก็รอ
โอ้ตอนเย็นนะเขาดับเครื่องไปแล้วดำเงี้ยไม่ว่าหรอก
ตอนเย็นก็ไม่ได้หรอก
โอ้ถ้าเขาดับเครื่องไปแล้วอะมันก็ดำได้แต่เช้าเขามาทำแรง
เออ อืม
เที่ยวเราเนี่ย
ฉีดน้ำให้แมคโครหน่อย ล้างกระจกให้เขาหน่อย
ด่า หาเรื่อง
<laughs> เอาเห็นกระจกเขาเลิก <laughs> ฉีดได้วะ
น้ำในรถกูมี น้ำขวด
<laughs> เออหวังดีไง
เออเขาเอาน้ำในขวดล้าง
<laughs> ไอเราหวังดีไง
เมื่อวานได้กี่เที่ยวอ่ะ
เมื่อวานได้
รถแค่ 3 คันเองกว่ามั้ง บอกว่าก็ได้น้อย
กี่เที่ยวได้ 9
รถแค่3 เที่ยว3 คันนะ
ได้แค่นั้นน่ะ
คิวก็ไม่ติดอะไรนะ
นะ
คิวก็ไม่ติดอะไรนะ
ไม่รู้เหมือนกัน โอ้โหลุงสุดยอด ไม่กลัวแมคโครด้วยนะ ถ้าเป็นผมอ่ะเด็กๆเนี่ยผมไม่กล้าเดินใกล้แมคโครเลยนะ กลัว แต่ทุกวันเนี้ยอย่าหวังว่าผมจะกลัวไม่กลัวหรอกเตะปลิวเลยอ่ะ
ไหนไม่โคปิวแล้วไม่โคเตะอีก
ไม่กลัวเตะผมปลิว
ไปเตะปิว เดี๋ยวเขาทำแรมใหม่ระวังนะเขาทำคันเล็ก
ใครมาดำ
ฮะไอ้ขันใหม่ไม่รู้จะไปกินข้าว
ใครมาดำ
มันรีบมันรีบ เออเขาด่าแล้ว
เออ เออ
บอกเขาอย่าให้เราทำแบบนี้ เอ๊ะจอบนี่จอบ
เออ
เออลำบากคนอื่นใช่
ใช่มันลำบากคนอื่น คนอื่น
เออ ใช่ถูกต้อง ลำบากคนอื่นเขาเสียเวลาเขาทำงานเขามีที่ พูดถูกแล้วนะ
ถูกถูกถูก
ดีแล้วมัน
งานเขามีเหมือนกัน
เออ
ไม่ใช่ว่างานเขาไม่มี
นี่
งาน
ยกของ
มันมีคนละแบบคนละอย่างไง อีกคนหนึ่งวิ่งดินอีกคนหนึ่งไปตักทรายอ่ะ เดี๋ยวก็ตักไม่ทัน
ไม่มันรีบมันไม่ทุกคนรีบไงเพราะว่าเขา
เขารีบมั้งเขารีบไปกินข้าว กลัวเขารัดคิวหรือเปล่า
ล้างให้แฟนล้างให้แฟน ล้างให้แฟนหน่อย โอ้ยหมดแล้วหมดแล้ว เดี๋ยวนะ
อืม
เออพี่ก้อนให้หน่อยโอ้โห หัวใครว่าน่ารักจัง
เออ
โอเมียเหนื่อย เออหัวใครว่าน่ารักจังโอเมียเหนื่อยพี่ก้อน
มีล้างรถให้กันด้วยนะ เออ เออ ไอ้ผัวก็ไม่ใช่ย่อยเปิดเตะให้อีกถูกใจปิด เออโอ้ย
บอกแล้วต้องโดนด่าโดนจริงๆเห็นไหม
โดนยังไงก็โดน
หน้าที่หลังจะทำแบบนี้นะ
น่ะ อุ้ยป้าไม่เห็นผมมา ผมดันแทบจะรถตัวเองจะแทบจะตกอ่ะ
อย่าให้ตกมานะ
<laughs>
ไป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 
เดี๋ยว
เฮ้ยรุ่นตุ๊ดเลยนะระวังนะ
ไอ้คันนู้นมาก่อน ปั่น โอ้ไม่ทำคันให้หน่อยเหรอ ฮะ ทำไมเนี่ย <laughs> ตาดีตาดีได้ตาร้ายเสีย โอ้นี่ เล่นทะแล้วไม่โค เล่นไหนแล้วเล่นแล้ว ถอยมาเลย ถอยมาเลย <laughs> ไม่โคเอาจริงอ่ะ <laughs> เออ ฮะ โอ้
ไปแล้ว
ไม่โคเล่นซะแล้วโมโหไง โมโห <laughs> อุ้ยทำไมดินยุบอย่างเงี้ย โอ้ขึ้นมาแล้วครับโอ้ยโอ้ยโอ้ย อีก อีก เบาเด้อ เบาเด้อ ไม่มีคัน อีก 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 มาอีก อีก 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 โอ้ <laughs> เบาได้เบา เบาได้เบา ไม่มีคันนะฮะ ฮะ ไม่มี แม็คโครเล่นให้แล้วเนาะ โมโห สิบล้อเทไม่รู้เรื่อง อะไร อยากหยอกเขา งั้นขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ